นี่นะครับพี่น้อง หลังจากที่อ่างนะครับผม ที่อำเภอบรบือนั้นได้ขาดนะครับผม เจอปัญหานะครับผม อุทกภัย นี่ครับขาดมั้งครับผมเบื้องทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ จะเป็นรถนะครับผม รถปลิวลงไปอยู่ บนเลยครับกลางทุ่งนาเลยครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ทำการ ทีมช่วยเหลือนะครับผมกองบัญชาการนะครับผม ได้มาช่วยเหลือ นะครับ นี่ครับ น้ำมาแห้งครับพี่น้อง นี่ครับ ขาดหมดเลยพี่น้อง นี่ครับสะพานได้ขาดเลยครับผม สะพานได้ขาด ขาดสองหมองเลยพี่น้อง นี่ครับ อันนี้ลำน้ำห้วยห้องน้อยนะครับผม นี่ครับเป็นพื้นที่อันตรายนะครับผม นี่ครับหลังจากที่ พายุได้เข้ามานะครับผมอ่างก็ น้ำบ่ได้เลยพี่น้อง นี่ครับได้ช่วยเหลือนะครับผม น่ากลัวมากครับพี่น้อง นี่นะครับผม โอ้เป็นตาย้านนะครับสะพานขาดแล้วพี่น้อง พังหมดเลยพี่น้อง น้ำมาแห้งครับ นี่ครับ โอ้พังหมดเลยครับพี่น้อง โอ้เขาก็ตายหมดเลยพี่น้องนี่ เบิ่งครับว่าเป็นแต่ตายบ่เขาพี่น้อง นี่ครับผม ตอนนี้ก็ได้ทำการ ช่วยเหลือนะครับผมนี่ครับเอาสะพานฉุกเฉินมานะครับผม โอ้ เบิ่งแต่ว่าครับ อันนี้จะเป็นรถที่ครับน้ำพัดมาพี่น้อง รถน้ำพัดมาครับพูดนะครับตกไปอยู่กลางทุ่งนาเลย เบิ่งพื้นที่นะครับผม ทาง ครับผมสำหรับคลิปนี้ครับผม ก็ได้มาพาพี่มาน้องเบิ่งครับผมอุทกภัยจากน้ำครับจากพายุครับผมผ้า นี่เขาต้น